สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับป๋าช้างครับ เหมือนเดิม โอ้โห เดี๋ยววันนี้จะพามาดูฝีมือ ป๋าช้างลอกนาหน่อยครับ ฝีมือเป็นไงครับ โอ้ ดินสวยมากเลย ไป โอ้เสียนายมาแล้วครับ อยู่ประโคนชัยไม่มีงานครับผม เลยได้มา จวดด้วยกัน ไปเดี๋ยวพาไปดูฝีมือแกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง FC สวยไม่สวยก็ดูเอาเองครับ ดูด้วยตา วาจาไม่ต้อง ดูแต่ตาวาจาไม่ต้อง นี่ ตามสเต็ปตามสไตล์ครับ โอ้ แกก็ขับนิ่มใช้ได้เลยครับ กองดินดีเฮาเทแล้วนะ ครับ ดันครับ ดันนำ บ่ฮอด 100 เที่ยวดอก หม่องนั้น เบิ่งทรง แล่นทันอยู่ แล่นทันอยู่ ทัน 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 แม่น ประมาณห้าคันเนี่ยพอดีเลย ตัวนี้แหละ ลุงโทรมาครับ ต้องรายงานปัญหาตลอด ผมก็อยู่หน้างานนี่แหละ นี่ครับ แกจะโกยมากอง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 ไว้ ประสบการณ์งานของแกช่วงนี้ก็เป็นวัยเกษียณแล้วครับ แต่แกก็ทำงานได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหาครับ ยังเป่งปัง ตึงตังเหมือนเดิมนะฮะ โอ้เหนื่อยไหม ไปถามข่าวถามข่าวหน่อย ป๋า ป๋าป๋า ป๋า <laughs> แกไม่ได้ยินเลยป๋า เป็นไงบ้าง โอ้ เออ อู้ ต้องเอาค้อนทุบเลย ป๋าต้องใช้ค้อนทุบเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมอะ
ขนาดประตูยังไม่มีแรงเปิด
<laughs> ป๋าทำไมพูดไง ประตูยังไม่มีแรงเปิดเลยเหรอ
เจ็บมันติดเลย
โอ้ยเล่นข้อไหวหรือเปล่า
โอ้ เป็นปืนสุดยอดแล้ว
<laughs> ไงเหนื่อยไหม
นะ
เหนื่อยเปล่า
ไม่แล้ว
ฮะ ไม่เหนื่อยเหรอ โอ้โห
ได้
พอได้
สบายมาก
โอ้
อุ้ยอุ้ย
รอนานไหมหกล้อรอไหมครับ
ไม่รอ
ไม่รอเหรอ
ได้อยู่คนละ14-15 เที่ยว
โอ้ไม่ใช่ได้อยู่20 เที่ยวอันเนี้ย
โอ้สองคันนะ
น่าจะใช่
ใช่เหรอ
เพราะเขาได้ประมาณ15-16 เที่ยวแล้วมั้ง อีก4 เที่ยวได้ไหม
ฮะ
ได้มั้งคนละ4 เที่ยว
ได้สี่อยู่
เนาะ
สี่ได้
เอ๊ะป๋า <laughs> ป๋านี่ไม่ธรรมดาเนี่ย จะ4อย่างเดียวเลย ความร้อนขึ้นไหมป๋า เกือบครึ่งเหรอถึง80ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ประมาณ40 60ประมาณ60ครับ ไม่ถึง80ได้อยู่ นี่ ดูน้ำมันนะครับเหลือไหม โอ้โหหมดน้ำมันเลยเหรอ หมดถังแล้วเนี่ยป๋า พ้นวันไหมเนี่ย นี่ถังอยู่นี่ ประมาณนี้หรือเปล่าเว้ย หมดถังเร็วเหรอ
ฝากซื้อ
M100 อ่ะ
M16 บอก
อะไร M16 M100 <laughs> ได้ปะ โดบอ่ะ
นะ
โดบ
โอ้เจ็บ
บอกแล้วป๋าอย่าจัดหนักจัดเต็มเยอะ
ไม่ได้จัด
ป๋าปิงปังนะ ซ้อมเอวบ่อยนะเนี่ย
แค่เห็นก็ หลับ
เดี๋ยว
แค่เห็น
ป๋าอย่าซ้อมเอวบ่อยนะถ้ามาทำงานไม่ได้นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ต้องกินแค่ยอกกินเหล้าทุกวันไม่ค่อยดี
ป๋านี่
เมื่อคืน เมื่อคืนกลมหนึ่งหมดไปแค่นี้
บอกกินคนเดียวกลมหนึ่งเลยนะ
สองคน
โอ้กินกับใคร
สองคนน้องเมีย
กินสองคนกับน้องเมีย อย่า
ใช่
อ๋อกินผู้ชายเนาะ
ไอ้ผู้หญิงมันไม่กินหรอก
เออ ว่าจะกินกับน้องเมียผู้หญิงไป
ไอ้น้องเมียผู้หญิงก็ป๊อกออก
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
แย่แล้วแย่แล้ว
ป๋าโดบ M100 ละ
ยกแก้วบ่อยเจ็บแขน
ไม่ใช่ยกบ่อยอะ อุ้มบ่อยมาก
ฮะ
อุ้มบ่อยมาก
ไหน
อุ้มบ่อยอะ
โอ้
อุ้มแตงอะ
ไม่ไหวหรอก
<laughs> อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
แตงก็ตาย
<laughs>
โอ้